สรณะอันเกษมคือพระรัตนตรัย อัคคิทัตตปุโรหิตเป็นอาจารย์ผู้สอนอรรถธรรมแก่พระเจ้ามหาโกศล พระราชบิดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อพระเจ้ามหาโกศลสิ้นพระชนม์แล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลขึ้นครองราชย์ ทรงดำริว่าปุโรหิตอัคคิทัตตานี้เคยเป็นราชปุโรหิตของสมเด็จพระราชบิดาสมควรสถาปนาไว้ในตำแหน่งเดิม จึงให้สถาปนาอัคคิทัตตะไว้ในตำแหน่งพระอาจารย์อย่างเดิม พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเคารพปุโรหิตอัคคิทัตตมาก จนถึงกับว่าเมื่ออัคคิทัตตมาเฝ้าพระองค์จะเสด็จลุกขึ้นรับและให้นั่งบนอาสนะที่เสมอกับพระองค์ด้วยพระดำรัสว่า อาจารย์เชิญนั่งบนอาสนะนี้ ถึงกระนั้นก็ตาม อัคคิทัตตะไม่ปรารถนาเป็นราชปุโรหิตอีกต่อไป เขาคิดว่าพระราชาทรงเคารพยำเกรงเราเหลือเกิน แต่ว่าเราจะทำอะไรถูกพระทัยพระราชาเสมอไปหรือ ข้อนั้นเป็นเรื่องทำยาก แม้เราทำไม่สมควรพระองค์อาจไม่กล้าทักท้วง เพราะความเคารพยำเกรงในตัวเรา อันหนึ่งพระราชานี้ยังหนุ่มเหลือเกิน หากพระองค์ได้ราชปุโรหิตที่มีวัยใกล้เคียงกันอาจจะเหมาะสมกว่า ทำให้พระองค์มีความสุขด้วยไม่ต้องเกรงใจ เราแก่แล้วควรออกบวช เขากราบทูลขอพระบรมราชานุญาตบรรพชา เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงให้คนตีกลองร้องป่าวไปทั่วพระนคร สละทรัพย์ของตนส่วนใหญ่ โดยการจำแนกแจกทาน ทำอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันแล้วออกบวชนอกพระพุทธศาสนา มีคนเลื่อมใสออกบวชตามอัคคิทัตตะเป็นหมื่นๆ นักบวชเหล่านั้นมีอัคคิทัตตะเป็นประมุขอาศัยอยู่ระหว่างแคว้นอังคะ มัคคตและแคว้นกุรุ เขาให้โอวาทแก่นักบวชผู้เป็นศิษย์ว่า กามวิตก พยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่ผู้ใด ผู้นั้นจงขนทรายหม้อหนึ่งมาจากแม่น้ำเกลี่ยลงณที่นี้ เมื่อนักบวชทุกคนเห็นด้วย ก็เป็นอันตกลงตามนั้น ดังนั้น เมื่อความตรึกเรื่องกามเป็นต้นเกิดขึ้นแก่ผู้ใดผู้นั้นก็ไปขนทรายมาหม้อหนึ่ง ต่อมาที่ตรงนั้นกลายเป็นกองทรายใหญ่ เพราะเหตุนั้น นาคราชตนหนึ่งชื่ออหิฉัตตะเฝ้ากองทรายนั้นอยู่ ชาวอังคะมัคคตและชาวแคว้นกุรุ นำเครื่องสักการะเป็นอันมากมาถวายแก่นักบวชเหล่านั้นทุกเดือน อัคคิทัตตะให้โอวาทแก่ประชาชนว่า ท่านทั้งหลายจงยึดเอาภูเขาป่าอารามและต้นไม้ที่เป็นเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งเถิดจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เขากล่าวสอนศิษย์อย่างนี้เหมือนกัน จนกระทั่งพระศาสดาเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงอาศัยเมืองสาวัตถีประทับอยู่ที่เชตวันนาราม เวลาจวนรุ่งวันหนึ่ง ทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งอรหัตมรรค อรหัตผลของอัคคิทัตตะพร้อมด้วยบริวาร เย็นวันนั้นรับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้าตรัสว่าบัดนี้อัคคิทัตตะกำลังสอนประชาชนให้แล่นไปในทางผิด เธอจงไปยังสำนักของอัคคิทัตตะให้โอวาทแก่คนเหล่านั้นกลับใจคนเหล่านั้นเสีย พระเถระกราบทูลว่าคนเหล่านั้นมากทั้งกำลังมากทั้งจำนวนข้าพระองค์จะพึงกำราบได้อย่างไร ถ้าพระองค์จักเสด็จไปไซพระองค์จักกำราบได้โดยแท้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เราจักไปเหมือนกันขอให้เธอล่วงหน้าไปก่อน พระเถระเดินไปคิดไปพลางว่าคนพวกนั้นมีมากเมื่อเราพูดอะไรไปก็ชวนกันลุกขึ้นเป็นพวกพวกจะทำอย่างไรดีหนอ ท่านคิดอุบายได้อย่างหนึ่งจึงให้ฝนลูกเห็บเม็ดใหญ่ตกลงด้วยอานุภาพของตน เมื่อฝนลูกเห็บตกอยู่คนพวกนั้นต่างก็แยกย้ายกันเข้าบรรณศาลาของตนของตน พระเถระมุ่งไปยังบรรณศาลาของอัคคิทัตตะเรียกชื่อว่าอัคคิทัตตะ อัคคิทัตตะสงสัยมากและรู้สึกไม่ชอบขึ้นมาทันทีเพราะเขามีความทะนงตนว่า ใครๆในโลกนี้ไม่กล้าเรียกชื่อเราตรงๆใครหนอกระด้างจริงกล้าเรียกชื่อเราตรงๆดังนี้แล้วร้องถามออกไปว่าใครนั่น ข้าพเจ้าเองอัคคิทัตตะพระมหาโมคคัลลานะตอบ ต้องการอะไรอัคคิทัตตะถาม ข้าพเจ้าขอที่พักสักคืนหนึ่งเถิด ที่พักไม่มีที่นี่มีกันคนละหลังไม่มีที่เหลือให้ใครพัก พระเถระกล่าวว่าอัคคิทัตตะธรรมดาโคย่อมไปหาโคพวกมนุษย์ไปหามนุษย์ด้วยกันบรรพชิตย่อมต้องมาหาบรรพชิต ท่านเป็นบรรพชิตหรืออัคคิทัตตะถามอย่างคลางแคลง ข้าพเจ้าเป็นบรรพชิตเหมือนท่าน ถ้าอย่างนั้นบริขารแห่งบรรพชิตของท่านอยู่ที่ใด อยู่ภายในจีวรของข้าพเจ้า อัคคิทัตตะกล่าวว่าถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่มีที่อยู่ให้ท่าน พระเถระได้ที่พักตรงกองทรายซึ่งมีนาคราชอาศัยอยู่แม้อัคคิทัตตะจะกล่าวว่าที่ตรงนั้นเป็นที่อยู่ของนาคราชที่ดุร้ายก็ตาม พระเถระเดินตรงไปยังกองทรายนาคราชเห็นพระเถระกำลังเดินมาคิดว่า สมณะนี้คงไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี้เราจะบังหวนควันให้เขาตาย นาคราชบังหวนควันพระเถระก็บังหวนควันบ้าง ควันพุ่งออกจากสรีระของนาคราชและของพระเถระแต่ควันเบียดเบียนแต่นาคราชเท่านั้นไม่เบียดเบียนพระเถระ นาคราชพ่นไฟพระเถระเข้าจตุตฌานซึ่งเป็นบาทของอภิญญา ออกจากสมาบัติอันมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์พ่นไฟเหมือนกันไฟนั้นเบียดเบียนแต่นาคราชไม่เบียดเบียนพระเถระ ไฟได้เผาลนสรีระของนาคราชจนไม่ดำ มูฤาษีแลดูแล้วเข้าใจว่าไฟไม่พระเถระพูดกันว่าแย่แล้วสมณะนั่นไม่เชื่อฟังคำของเรา พระเถระให้นาคราชหมดพยศแล้ว นั่งอยู่บนกองทรายนาคราชแผ่พังพานกลางกั้นพระเถระอยู่ หมู่ฤาษีชวนกันมาแต่เช้าจะมาดูความพินาศของพระเถระ แต่มาเห็นสิ่งที่ตนมิได้คาดคิด จึงอัศจรรย์ใจยืนประคองอัญชลีชมเชยอยู่ว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สมณะนี้มีอานุภาพถึงปานนี้ สมณะนี้ทรมานนาคราชได้แล้ว ขณะนั้นเองพระศาสดาเสด็จมา พระเถระเห็นแล้ว จึงลุกขึ้นมาต้อนรับและถวายบังคม พวกฤาษีถามพระเถระว่า สมณะนี้ใหญ่กว่าท่านอีกหรือ พระเถระตอบว่า พระองค์ทรงเป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก พระศาสดาประทับนั่งบนกองทราย หมู่ฤาษียืนประคองอัญชลีชมเชยอยู่ว่า อานุภาพของสาวกยังถึงเพียงนี้ อานุภาพของศาสดาจักเป็นเช่นไร พระศาสดาตรัสให้อัคคิทัตตะเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามว่า อัคคิทัตตะท่านกล่าวโอวาทสั่งสอนอุปัฏฐากและศิษย์ของท่านอย่างไร อัคคิทัตตะทูลว่า ข้าพเจ้าให้โอวาทว่าท่านทั้งหลายจงยึดเอาภูเขาป่าอารามและต้นไม้ที่เป็นเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่งของตนเมื่อทำดังนี้ย่อมสามารถพ้นจากทุกข์ได้ พระศาสดาตรัสว่า อัคคิทัตตะนั่นหาใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ไม่ ส่วนผู้ใดแลยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเห็นอริยสัจด้วยปัญญาอันชอบเองนั่นแลเป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันอุดม แล้วตรัสพระคาถาแปลได้ความว่า มนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามแล้วย่อมยึดเอาภูเขาบ้างป่าบ้างอารามบ้างต้นไม้ที่เป็นเจดีย์บ้างว่าเป็นที่พึ่ง นั่นไม่ใช่สรณะที่เกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้วไม่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันชอบของตนเอง หรือเห็นทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐซึ่งยังบุคคลให้ถึงความสงบแห่งทุกข์สรณะนั่นแลเกษมสรณะนั่นแลอุดม เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั่นแลย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เมื่อจบเทศนาฤาษีทั้งหมดได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ วันนั้นเป็นวันที่ชาวอังคัสมัคคตและกุรุถือสักการะมาถวายนักบวชเหล่านั้น อันมีอัคคิทัตตะเป็นประมุข เมื่อเห็นฤาษีพวกนั้นบวชหมดแล้วจึงคิดกันว่า ใครหนอใหญ่กว่าสมณโคดมหรืออัคคิทัตตะ แต่อัคคิทัตตะคงเป็นใหญ่กว่า เพราะพระสมณโคดมมหาอัคคิทัตตะ พระศาสดาทรงทราบวาระจิตของคนเหล่านั้นแล้ว รับสั่งให้อัคคิทัตตะตัดความสงสัยแห่งบริวารของตน พระอัคคิทัตตะจึงเหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วกลับลงมาถวายบังคมพระศาสดาถึงเจ็ดครั้งแล้วประกาศว่า พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดา ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากหนังสือทางแห่งความดีเล่มที่สาม อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า อันหนึ่ง การถึงพระรัตนตรัยนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง การถึงพระรัตนตรัยแบบปุถุชน สอง การถึงพระรัตนตรัยแบบอริยชน การถึงแบบปุถุชนมีสองระดับคือ อันธปุถุชนและกัลยาณปุถุชน อันธปุถุชนนั้นคือปุถุชนที่ยังมืดบอด ยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ยังทำความชั่วอยู่ แต่ก็ยอมรับนับถือพระรัตนตรัย คนพวกนี้ยังเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ส่วนกัลยาณปุถุชนนั้นคือปุถุชนชั้นดีมีศีลมีธรรม มีเหตุมีผลในการเคารพพระรัตนตรัย เห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประทีปส่องทางชีวิต เป็นเนื้อนาบุญของโลก กัลยาณปุถุชนมีสองประเภทคือ หนึ่ง กัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยศรัทธา สอง กัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยปัญญา กัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยศรัทธานั้น มีปกติน้อมใจเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยไม่ต้องหาเหตุผล เช่นเชื่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับองค์พระพุทธเจ้าตามที่ตำราว่าไว้ เชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆของพระองค์ ที่เกี่ยวกับพระธรรมก็เชื่อทุกตัวอักษรในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ก็เชื่อว่าเมื่อเป็นพระสงฆ์แล้วย่อมมีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อเหมือนกันหมด ทำบุญกับพระสงฆ์ไม่ว่ารูปใดนิกายใดได้บุญเหมือนกันหมด ฝ่ายกัลยาณปุถุชนผู้มากด้วยปัญญานั้น ไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ แต่จะไตร่ตรองสอบสวนเสียก่อนทุกเรื่อง แม้ในเรื่องที่เกี่ยวกับองค์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ บางเรื่องก็เชื่อตามบางเรื่องก็ไม่เชื่อ พิจารณาเป็นเรื่องๆไป นี่คือปฏิปทาของปุถุชนผู้มากด้วยปัญญา การถึงพระรัตนตรัยแบบอริยชนนั้น คือนับถือเพราะได้เห็นธรรม ได้เห็นอริยสัจด้วยปัญญาของตน ดังมีในพระคาถาแปลได้ความว่า คนใดถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง คนนั้นจักไม่ไปอบายภูมิ หมายถึงการถึงพระพุทธเจ้าแบบอริยชน ทั้งนี้เพราะปุถุชนยังมีคติไม่แน่นอนแม้นับถือพระรัตนตรัยก็อาจไปอบายได้ แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วก็เป็นอันปิดอบายภูมิได้แน่นอน การถึงพระรัตนตรัยนี้ท่านถือว่าสูงกว่าการรักษาศีลห้า เพราะศีลห้าเป็นศีลประจำโลก แม้พระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นก็มีการบัญญัติสอนกันอยู่ ส่วนการถึงพระรัตนตรัยเป็นการเริ่มเดินทางถูกเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งมวล ดังนี้แล